มหาปัฏฐานบรรยาย พิมพ์เขียวแห่งจักรวาล โดยพระอาจารย์ยิ้ม ธรรมปฏิโป บทที่ สิบเอ็ด อาเสวนปัจจัย พลังแห่งการเสพคุ้น ตอนที่ สิบเอ็ดจุดสี่ คุณประโยชน์ ปัญหาพิเศษ และบทสรุป เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ตลอดสามคาบเรียนที่ผ่านมา เราได้ร่วมกันเดินทางสำรวจอาเสวนปัจจัย อันเปรียบเสมือนการเดินย่ำซ้ำๆ จนเกิดเป็นเส้นทางที่ชัดเจนในจิตใจ เราได้เรียนรู้ถึงความหมาย องค์ธรรม อุปมาเปรียบเทียบ และแนวทางการนำไปพิจารณาในชีวิตประจำวัน ในวันนี้อันเป็นคาบเรียนสุดท้ายของบทที่ สิบเอ็ด นี้ อาตมาจะขอสรุปถึงคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของการเข้าใจในอาเสวนปัจจัย และจะไขปัญหาพิเศษที่มักจะเกิดขึ้น เพื่อให้ความเข้าใจของท่านทั้งหลายสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง คุณประโยชน์ของการเข้าใจอาเสวนปัจจัย ท่านอาจจะสงสัยว่า การที่เรามานั่งพิจารณาจิตที่เกิดดับอย่างรวดเร็วนี้ จะมีประโยชน์อันใดเล่า อาตมาขอตอบว่า ประโยชน์นั้นมีมากมายมหาศาล ดุจดังนักกีฬาผู้เข้าใจหลักการฝึกซ้อม ย่อมสามารถพัฒนาศักยภาพของตนไปสู่ความเป็นเลิศได้ เป็นกุญแจสำคัญของการภาวนา การเข้าใจอาเสวนปัจจัย คือการเข้าใจหัวใจของการปฏิบัติธรรม การเจริญสมถะและวิปัสสนาทั้งหมด ล้วนอาศัยการทำซ้ำในกุศลธรรม เช่นการระลึกถึงลมหายใจ การแผ่เมตตา การเจริญสติจนกระทั่งกุศลนั้นมีกำลังกล้า สามารถข่มหรือละกิเลสได้ อธิบายกลไกของการสร้างอุปนิสัย อาเสวนปัจจัยคือคำอธิบายที่ดีที่สุดว่า นิสัยหรือสันดานนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร การที่เราเป็นคนมักโกรธ มักโลภ หรือเป็นคนใจบุญ ล้วนเป็นผลมาจากการเสพคุ้นในชวนะจิตฝ่ายนั้นๆมานับครั้งไม่ถ้วน ทำให้เกิดสัมมาวายามะ คือความเพียรที่ถูกต้อง เมื่อรู้ว่าการทำซ้ำคือการสร้างกำลัง เราจะเกิดความเพียรในการละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เกิดซ้ำ และเพียรเจริญกุศลที่ยังไม่เกิด ให้เกิดขึ้นและทำให้มาก ทำให้ไม่ประมาทในความคิดเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าความคิดอกุศลเพียงเล็กน้อย ที่ปล่อยให้เกิดซ้ำๆ สามารถกลายเป็นพายุใหญ่ได้ เราก็จะเกิดความไม่ประมาท มีสติคอยรู้ทัน และตัดกระแสความคิดนั้นเสียแต่เนิ่นๆ ปัญหาพิเศษ แล้วอาเสวนปัจจัย แตกต่างจากอนันตรปัจจัยอย่างไร มาถึงปัญหาพิเศษข้อหนึ่งที่มักจะทำให้สับสน ในเมื่อปัจจัยทั้งสองนี้ต่างก็ว่าด้วยจิตดวงก่อนที่ส่งผลต่อจิตดวงหลัง แล้วมันแตกต่างกันอย่างไร คำตอบนั้นอยู่ที่หน้าที่และขอบเขตของการอุปการะโยม อนันตรปัจจัย มีหน้าที่เพียงแค่เปิดทางให้จิตดวงหลังเกิดขึ้นได้โดยไม่มีช่องว่าง เหมือนคนแรกที่ลุกออกจากเก้าอี้ เพื่อให้คนที่สองเข้ามานั่งต่อได้ทันที อนันตรปัจจัยจึงเกิดขึ้นกับจิตทุกดวงที่เกิดต่อเนื่องกัน อาเสวนปัจจัย มีหน้าที่ส่งต่อกำลังและคุณสมบัติให้แก่จิตดวงหลัง เหมือนคนที่ลุกออกจากเก้าอี้ ไม่เพียงแต่เปิดทาง แต่ยังทิ้งความอบอุ่น หรือพลังงานบางอย่างไว้ให้คนนั่งต่อด้วย อาเสวนปัจจัยจึงเกิดได้เฉพาะในชวนจิตที่เป็นประเภทเดียวกันเท่านั้น อุปมา อนันตรปัจจัย เหมือนการส่งไม้ผลัด ที่แค่ส่งมอบไม้ให้กัน แต่อาเสวนปัจจัย เหมือนแรงส่งและความฮึกเหิม ที่นักวิ่งคนก่อนส่งต่อมาให้นักวิ่งคนถัดไป ทำให้วิ่งได้เร็วและมีกำลังมากขึ้น บทสรุปแห่งอาเสวนปัจจัย ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย การศึกษาเรื่องอาเสวนปัจจัยนี้ จึงเป็นการเดินทางเข้าไปสำรวจ โรงฝึกแห่งจิตใจ เราได้เรียนรู้ว่าจิตของเรานี้สามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ และกุญแจสำคัญของการฝึกฝนนั้นก็คือการกระทำซ้ำ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นนักกีฬาผู้มีปัญญา จงหมั่นฝึกซ้อมวิ่งในลู่แห่งกุศล และจงหลีกเลี่ยงการฝึกซ้อมในลู่แห่งอกุศล เมื่อท่านเสพคุ้นกับความดีจนชำนาญแล้ว ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์ใด จิตของท่านก็จะวิ่งเข้าสู่เส้นทางแห่งกุศลโดยอัตโนมัติ นำพาท่านไปสู่เส้นชัยคือความพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอน บัดนี้การบรรยายในบทที่ สิบเอ็ด เรื่องอาเสวนปัจจัยก็ได้จบลงโดยสมบูรณ์แล้ว ในคราวต่อไปเราจะเริ่มต้นการเดินทางในบทที่ สิบสอง คือกรรมปัจจัย อันว่าด้วยพลังแห่งเจตนาที่สร้างโลก ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร